โอ้บอกได้เลยว่าคุ้มเกินคุ้มอะค่ะกับที่ทำงานเหนื่อยมานะคะ แล้วทุกคนจะประทับใจทั้งน้องๆในทีมงาน แล้วก็โดยเฉพาะ ซี อี โอ อะค่ะ ท่านจัดให้เต็มเลยค่ะ ประทับใจจริงๆค่ะ
ได้มาสนุกได้มาพบผู้นำเก่งๆ ทุกองค์กรทั่วประเทศเลยนะคะ แล้วก็ได้พาทีมของเราอะค่ะ มาเที่ยวกันโดยที่ไม่ได้ใช้เงินตัวเองเลยสักบาทหนึ่งนะคะ
ที่ประทับใจเรือยอชต์มากค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรือลำใหญ่ มีคาราโอเกะร้องเพลงเจ้าสัวบุญชัย โอ้ยร้องเพลงกันนะคะ สนุกสนานร่าเริงแล้วทานอาหารอิ่มมีพี่มันเสิร์ฟนะคะ เครื่องดื่มทั้งไวน์ทั้งอะไรทุกอย่างมีพร้อมสรรพนะคะ ตั้งแต่เช้ายันกลับค่ะ
ประทับใจนะครับทุกที่ทุกจุดเลยนะครับไม่ไม่มีจุดที่ไม่ประทับใจนะครับมันมันตื่นเต้นตื่นเต้นตลอดเวลาเลยครับท่าน
เป็นสุดอลังการไม่เคยไปแบบนี้มาก่อนนะ กินเต็มที่เลยแล้วก็ล่องไปทั้งดำน้ำแล้วก็ดูปะการังนะครับ แล้วก็การบริการของเราดีมากๆเลย
โคตรประทับใจมากๆเลยกับทริปนี้ครับ เป็นทริปที่หามูลค่าไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าสิ่งที่ผมได้รับเนี่ยมันยิ่งกว่า เพราะได้มาจากความว่าทางจิตใจเนาะคุณค่าทางจิตใจที่สุดเลยของที่สุด
คือประทับใจที่พักแล้วก็การท่องเที่ยวเนาะคือไม่เคยเจอในชีวิตอะค่ะคือคือทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมค่ะพร้อมคือแล้วก็วิวทัศน์สวยด้วยการบริการอาหารก็ดีค่ะ
ได้เข้ามาสัมผัสแล้วจะรู้นะครับว่ามันสุดยอดอลังการมากนะครับ ประทับใจมีทีมดูแลนะครับ เหมือนกับเราเป็นมหาเศรษฐีนะครับ เวลาที่ได้มาอยู่ในทริปนี้ยิ่งในเรือนะครับ นอนนะครับ นอนจิบไวน์แบบ ไม่คิดว่าเหมือนกับเราได้พบกับสิ่งที่ว่าในความฝันของเราในอดีตเหมือนว่าเราอยากจะมีความสุขแบบนี้แบบมหาเศรษฐีก็เที่ยวกันนะครับ แต่มาตรงนี้นะได้จริง ๆนะครับ
ได้ดำน้ำด้วยซึ่งเป็นครั้งแรกของตัวเองที่ได้ดำน้ำดูปลานะคะ เป็นอะไรที่ประทับใจมากๆค่ะ มีความสุขมากๆค่ะ ต้องขอบคุณมูมอนะคะ ที่จัดทริปดีๆ ที่สุดหรูสุดอลังการให้กับเรานะคะ
เราไปแล่นเรือยอชต์นะครับ แล้วก็ดำน้ำอยากจะบอกว่าเรือยอชต์ของเราลำนึงราคาหลายสิบล้าน แต่ออกไปทีนึงนะครับ เราใช้เงินร่วมเป็นแสนนะครับถือว่ามูมอจัดใหญ่จัดเต็มให้เรานะครับ สุดยอดนะครับ
เรามาสัมผัสกับการพักผ่อนแบบเต็มรูปแบบนะครับ คือที่พักเนี่ยทั้งสองที่นะสุดหรูมากๆนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติ แต่พวกเราคนไทยได้มีโอกาสมาพักผ่อนแบบนี้สุด Extreme เลยครับ ขอบคุณครับ
สิ่งที่ประทับใจที่สุดครับคือการเข้ามาท่องเที่ยวในเรือยอชต์นะครับแล้วไปดำน้ำดูปะการังนะครับไปกระโดดน้ำนะครับในท่าตีลังกาที่ไม่เคยทำนะครับไปกินอาหารดีๆที่ไม่เคยกิน แล้วไปที่พักดีๆครับที่ระดับ ห้า ดาวที่เราไม่เคยพักนะครับ
ประทับใจมากๆเลยนะครับ ทั้งหมด สาม สิ่งด้วยกัน อันที่หนึ่งก็คือที่พัก อันที่สองก็คือประทับใจพี่เปียกแล้วก็ทีมงานผู้บริหารนะครับ ก็จะมีครูกิ๊กกับคุณเลนะครับที่ให้ความเป็นกันเองกับเรามากๆเลย
ค่ะ
แล้วก็อันที่สามก็คือเรือยอชต์อ่าน้องเก๋เล่าเรือยอชต์ให้ฟังหน่อย
เรือยอชต์ที่เราไปเที่ยวกัน เรือยอชต์บอกเลยว่าบรรยากาศนี่แบบสุดยอดมากๆเลยค่ะ เรือก็เป็นลำที่แบบไฮโซหรูหรามาก อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เหมือนเราค่ะพี่โอ
เรือมันเปิดกว้างแล้วเรือมันนิ่มมากใช่ไหมเรือ
ใช่ถ่ายรูปก็สวยค่ะ
อาหารจัดเต็มมากบนเรือ
บอกเลยว่าประทับใจหลาย ๆ อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ซี อี โอ คุณบุญชัยของเรา หรือทีมผู้บริหาร แล้วก็ตลอดจนผู้นำทุก ๆ ท่านนะคะ ที่เราหลาย ๆ คนนะไม่เคยเจอกันแต่ในโลกออนไลน์ แต่วันนี้เรามาเจอกันจริง ๆ นะคะ บอกเลยว่ามันทำให้เรียกว่าเรามีอุดมการณ์เหมือนกัน พอเรามาเจออะไรเหมือนกันทำเหมือนกันเรามีความสุข รู้สึกว่ามันไม่ใช่เป็นการท่องเที่ยวของบริษัท แต่มันเป็นลักษณะเป็นครอบครัวที่เต็มอิ่มนะคะ ไม่มีอะไรบกพร่องเลยบอกเลยมีความสุขมาก ๆ ค่ะ
อย่างที่เห็นนะครับภาพข้างหลังเราเนี่ยก็คือเป็นทริปแรกนะครับของ มูมอของเรานะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนนะครับเราจะมีทริปถัดๆไปนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาร่วมกับมูมอนะครับนอกจากจะเข้ามาซื้อกินซื้อใช้นะครับแล้วก็สามารถนำสินค้าที่ดีๆของมูมอเนี่ยไปแนะนำต่อนะครับได้รายได้กลับมาแล้วนะครับมูมอเรายังมีจัดทริปดีๆแบบนี้นะครับไม่เชื่อลองไปถามผู้นำทุกท่านที่มาร่วมทริปครั้งนี้ครับผมเชื่อว่าทุกท่านเนี่ยประทับใจแน่นอนครับ